เปิดโมเมนต์เป้ยปานวาดสวมกอดเพื่อนสนิทหัวอกเดียวกันค่ะ เพื่อนรักให้กำลังใจอย่างสุดซึ้งได้เปิดโมเมนต์เป้ยปานวาดสวมกอดนินาลั่นหัวอกเดียวกันร้องอุ้ยกันรัวๆค่ะ หลังจากเป้ยปานวาดออกมาเปิดใจครั้งแรกถึงความสัมพันธ์สามี รับบล็อก ไอ จี เพราะต้องการดูแลจิตใจตัวเองขอไม่ตอบเรื่องผู้หญิงไปพูดว่ามีความสัมพันธ์กับสามี ไม่ตอบเรื่องสถานะ และขอไม่ตอบบางคำถาม เพราะอาจมีผลกระทบกับบุคคลที่สองที่สามโดยเฉพาะลูก ซึ่งในครั้งนี้ไม่มีน้ำตา เป้ยวันนี้ไม่ใช่เป้ยวันก่อน ผ่านอะไรมาเยอะขอคิดถึงลูกๆให้มากขึ้น ยืนยันไม่ได้มีการทะเลาะพูดคุยกันด้วยดีค่ะ ขณะที่เพจล่าได้เผยโมเมนต์ก่อนเป้ยจะให้สัมภาษณ์เปิดใจกับสื่อ ในเข้าสวมกอดนินาสุธิตา ซึ่งให้กำลังใจเพื่อนทั้งกอดทั้งจับที่หน้า และยังมีการโพสท่าถ่ายภาพคู่ด้วยกันค่ะ หันมาถามนักข่าวว่าอ้าวคู่เลยไหมคะ ซึ่งยังมีโมเมนต์หลังกอดให้กำลังใจกันแล้ว ระหว่างเดินไปให้สัมภาษณ์สื่อเป้ยได้ลั่นอีกว่า หัวอกเดียวกันก่อนจะหันท่าทางมาทำจุจุและบอกว่าตัดออกด้วยค่ะ